บทที่หนึ่งร้อยแปด ทะเลสาบเทพเจ้า ในระหว่างการทะเลาะกัน เมื่อเห็นชาวบ้านที่มีปัญหาจะผลักเกอเหลียวชานเพื่อระบายความโกรธ กู่จือซางขมวดคิ้ว ยื่นมือออกมาและดึงแขนของเกอเหลียวชานหลบมือของฝ่ายตรงข้าม ชายคนนั้นเสียหลักและเขาก็ล้มลง ใบหน้าและจมูกของเขากระแทกพื้นโดยตรงบนหินก้อนใหญ่ และเขาก็กรีดร้องออกมา จมูกของฉัน ของเหลวสีแดงไหลออกมาจากมือที่ปิดดั้งจมูกของเขา เมื่อเห็นเลือด หัวใจของผู้คนรอบข้างก็ตกใจและสงบลงเล็กน้อย เมื่อพวกเขามองไปที่หญิงสาวร่างบอบบางที่ยืนอยู่ข้างเหมียวนูอีกครั้ง พวกเขาก็ตะลึงกับดวงตาที่เข้มงวดของเธอ กู่จือซางหยิบหมากรุกขาวดำสองสามตัวออกจากกระเป๋า ยกมือขึ้นแล้วโยนมันออกไป ตัวหมากรุกกระแทกลงบนพื้นทรายทำให้เกิดเสียงทึมๆ และทำให้ทรายและโคลนเป็นรูเล็กๆในทันที การแสดงออกของคนรอบข้างเปลี่ยนไป และพวกเขาอดไม่ได้ที่จะถอยหลัง ด้วยแรงมือขนาดนี้นี่ ถ้าตัวหมากรุกโดนพวกเขา ถ้าร่างกายไม่เป็นรู ก็เกรงว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บภายใน เมื่อเห็นเธอเดินไปที่แม่น้ำ ชาวบ้านบางคนยังคงต้องการหยุดเธอ แต่เมื่อพวกเขายื่นมือออกไป พวกเขาพบว่าพวกเขาไม่สามารถแตะต้องเสื้อผ้าของหญิงสาวได้ และทำได้เพียงเฝ้าดูเธอเดินผ่านฝูงชน กู่จือซางยืนนิ่งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ จ้องมองหญิงชราที่สวมชุดคลุมสีน้ำเงินอมม่วงแปลกๆ ใส่สร้อยข้อมือเงินและแหวนเงิน แล้วหรี่ตาลงเล็กน้อย ร่างของหญิงชราผอมแห้งหลังค่อม และเธอถืออาวุธวิเศษที่มีลักษณะคล้ายแส้อยู่ในมือ ข้างหลังเธอมีกล่องไม้ขนาดใหญ่หนักสองกล่องและธูปสองสามดอก จากการมองของกู่จือซาง เธอเห็นว่าทุกกล่องเต็มไปด้วยสัตว์ปีกมีทั้งไก่เป็ดห่าน และยังมีสุนัขที่เพิ่งฆ่าใหม่ๆ มีแมลงจำนวนมากที่ริมแม่น้ำ ซึ่งทั้งหมดถูกดึงดูดด้วยกลิ่นหอมหวานของเลือดสด บินไม่หยุดเหนือกล่อง ด้านบนของซากสัตว์ปีกจำนวนมาก มีวัวและแกะถูกทับมาตามลำดับ สัตว์ใหญ่สองตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ กีบทั้งสี่ของมันถูกมัดด้วยเชือกป่านอย่างแน่นหนา ดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถดิ้นรนและหลบหนีได้ เห็นได้ชัดว่าพวกมันตื่นตระหนกกับความตายอันน่าสลดใจของสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่ด้านล่าง ดวงตาของพวกมันเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว หญิงชราเงยหน้าขึ้นมองกู่จือซางและพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า สาวน้อยโปรดอย่ารบกวนฤกษ์สำหรับการสังเวย มิฉะนั้นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำจะโกรธและลงโทษเรา กู่จือซางมองเธอและพูดว่า ไม่จำเป็นต้องเสียสละเครื่องสังเวยนี้อีกต่อไป ตั้งแต่สมัยโบราณจำเป็นต้องมีการเสียสละที่มีชีวิตเพื่อสังเวย ใครก็ตามที่สร้างปัญหาในแม่น้ำไม่สามารถเป็นเทพเจ้าได้ อย่างมากที่สุดก็คือวิญญาณชั่วร้าย ใบหน้าของหญิงชราเปลี่ยนเป็นจริงจัง ช่างเป็นสาวน้อยที่โง่เขลา คุณกล้าดียังไงถึงไม่เคารพเทพแห่งสายน้ำ คุณไม่ได้ฆ่าตัวตายแค่คนเดียว แต่คุณต้องการที่จะลากทุกคนไปตายที่ทะเลสาบกับคุณด้วย หลังจากคำพูดของเธอจบลงก็มีเสียงตะโกนจากด้านหลังกู่จือซาง กู่จือซางไม่สนใจสิ่งนี้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คุณไม่รู้สาเหตุของศพที่จมเลย และคุณไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในแม่น้ำ คุณแค่เรียกตัวเองว่าแม่มดและบอกว่าคุณสามารถแก้ปัญหานี้ได้ คุณไม่รู้สึกละอายใจเหรอ หญิงชราหยุดชั่วคราวด้วยในตาที่บ่งบอกความรู้สึก เธอไม่รู้จริงๆว่ามีอะไรอยู่ใต้ผิวน้ำของทะเลสาบ แต่เธอได้ยินจากผู้เฒ่าและเพื่อนร่วมชั้นของเธอ ตั้งแต่เธอยังเด็กว่ามีบางสิ่งอยู่ใต้ทะเลสาบเทพ เนื่องจากมีบางอย่างที่ต้องการให้สังเวยด้วยการเสียสละ ปรากฏว่าเธอเดาถูก ไม่ใช่แค่เมื่อวันที่วัวและแกะบางตัวถูกโยนลงไปในทะเลสาบ แล้วศพของหญิงชราที่หายไปในทะเลสาบก็ลอยขึ้นมา กู่จือซางแน่ใจว่าหญิงชราไม่ได้คิดว่าเธอผิดจริงๆ และหลังจากที่เธอเชื่อมั่นว่าการคาดเดาของเธอถูกต้อง เธอก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณเชื่อมากว่ามีงูอยู่ในทะเลสาบ และตราบใดที่คุณเสียสละ คุณจะสามารถทำให้ทุกอย่างสงบลงได้ ฉันไม่สนใจเรื่องนั้น แต่ถ้าคุณอยากสังเวยก็ควรลงไปเองแทนที่จะเอาชีวิตคนบริสุทธิ์มาสังเวย คำพูดเหล่านี้ดูธรรมดา แต่ใบหน้าของแม่มดเปลี่ยนไปอย่างมาก คุณคุณพูดอะไร กูจือซางเดินไปที่กล่องใหญ่สองกล่อง และทันทีที่เธอเข้าไปใกล้ กลิ่นเลือดแรงก็พุ่งเข้าจมูกของเธอ เธอยกเท้าขึ้นและเตะไปที่ผนังด้านข้างของกล่องไม้ มีเสียงทึบจากพื้นผิวสัมผัส จากนั้นกล่องซึ่งสูงกว่าหนึ่งเมตร ก็พลิกกลับและกระแทกพื้นอย่างแรง วัวและแกะข้างบนล้มลงกับพื้น ส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว ชิ้นเนื้อและซากสัตว์ในกล่องก็ทะลักออกมา หลังจากที่กูจือซางเตะกล่องทั้งสองกล่องไปทีละกล่อง เกอเหลียวชานก็เบิกตากว้างมองไปที่สิ่งที่อยู่ที่ด้านล่างของกล่องที่เปิดอยู่ นั่นคืออะไร หลังจากของทั้งหมดที่อยู่ชั้นบนของกล่องใบหนึ่งหกออกมาแล้ว คนที่อยู่ด้านล่างก็ถูกเปิดออกมาให้เห็น เป็นเด็กอายุประมาณห้าหรือหกขวบ มือและขาของเธอม้วนงอ ปากของเธอถูกปิดด้วยเทปอย่างแน่นหนา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเลือดและขนของสัตว์ ดวงตาของเธอถูกปิด เธอดิ้นรนเล็กน้อยและเสียงของเขาเบามาก กูจือซางอุ้มเธอออกมา ฉีกเทปที่ปากของเธอแล้วเช็ดเลือดที่หน้าของเธอ แทบจะมองไม่ออกว่าเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้น ที่ด้านล่างของกล่องอีกใบก็เป็นเด็กเช่นกัน ร่างของเขานอนลงบนซากสัตว์ หลับตานิ่งไม่ขยับเขยื้อน หลังจากกูจือซางพาเขาออกมา เธอพบว่าอาการของเด็กชายอยู่ในขั้นวิกฤต เด็กทั้งสองถูกทับอย่างหนักในกล่อง และหลังจากอยู่เป็นเวลานาน อากาศรอบๆก็เบาบางลง และมีเพียงออกซิเจนเพียงเล็กน้อย เมื่อรวมกับเสียงของวัวและแกะที่มีชีวิตบนกล่อง มันกลบเสียงเคลื่อนไหวเล็กน้อยของพวกเขาในกล่อง ถึงแม่มดไม่โยนพวกเขาลงในทะเลสาบเทพเจ้า พวกเขาจะขาดอากาศตายเพราะขาดออกซิเจนอยู่ดี กูจือซางหันศีรษะและถามด้วยใบหน้าเย็นชา มีหมอไหม ตั้งแต่เด็กสองคนออกมาจากใต้กล่อง ผู้อาศัยโดยรอบหลายคนก็หวาดกลัว และเหตุการณ์ก็เงียบลง พวกเขาไม่รู้จริงๆว่าในบรรดาเครื่องสังเวยเหล่านี้ มีเด็กสองคนจริงๆ แม่มดบอกว่าเทพเจ้าต้องการเครื่องสังเวย เด็กสองคนในกล่องจะไม่จมน้ำตายหรือ ผู้หญิงคนหนึ่งพูดเสียงเบา ฉันเคยเรียนการปฐมพยาบาลมาก่อนและสอบผ่านใบรับรอง ดีมากเลย เมื่อกูจือซางยืนขึ้นเสื้อผ้าหน้าและมือของเธอก็เปื้อนเลือดสัตว์ เรียกรถพยาบาลมารับพวกเขาด้วย ด้วยใบหน้าที่โกรธเกรี้ยว เกอเหลียวชานจ้องมองอย่างดุเดือดไปที่ผู้คนรอบตัวเธอ จากนั้นพยักหน้าและตอบว่าได้ กูจือซางมองไปรอบๆด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ถ้าเด็กสองคนนี้ตาย ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นจะมีส่วนร่วม คุณกำลังพูดถึงอะไร สาวน้อยเราไม่รู้มีสองคนอยู่ใต้กล่อง เราคิดว่าในนั้นมีแต่สัตว์ คุณทำอะไรลงไปมันผิดกฎหมาย มันน่ากลัวเกินไป คุณเอาเด็กสองคนนี้มาจากไหน เมื่อได้ยินว่ากูจือซางกล่าวว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด หลายคนที่ดูอยู่ก็ไม่พอใจ พวกเขาแสดงความบริสุทธิ์และเริ่มวิพากษ์วิจารณ์แม่มด นอกจากนี้ยังมีบางคนที่ดูรู้สึกผิดเล็กน้อยมีท่าทางหลบเลี่ยง เห็นได้ชัดว่ารู้อะไรบางอย่าง โดยเฉพาะพ่อแม่ที่ลูกเสียชีวิตเท่านั้นที่มีอารมณ์มากที่สุด พวกเขามองไปที่กูจือซางด้วยความเกลียดชัง ราวกับว่าพวกเขากำลังเฝ้าดูการฆาตกรรมเด็กหรือศัตรู ทำไมคุณถึงทำลายงานของเรา คุณไม่ได้เป็นพ่อแม่ ในอนาคตคุณถ้ามีลูกตายก็อยากเก็บศพเขาไว้ กูจือซางขัดจังหวะข้อกล่าวหาที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลด้วยน้ำเสียงเย็นชา แล้วเด็กสองคนที่ถูกสังเวยล่ะ พวกเขาสมควรตายหรือ ชายคนนั้นกัดฟันและพูดว่า พ่อแม่ของพวกเขาขายพวกเขาเอง และทั้งสองครอบครัวก็เต็มใจ คุณมาจากไหนก็ไม่รู้ กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของครอบครัวฉัน และคุณก็รู้ว่าครอบครัวของฉันเป็นอย่างไรในมณฑลหูหนาน ก่อนที่เขาจะพูดจบ หน้าเขาก็สะบัดราวกับว่าเขาถูกตบโดยมือที่มองไม่เห็น และนั่งลงกับพื้นพร้อมกับแก้มของเขากลายเป็นสีแดงและบวมอย่างรวดเร็ว ฟันหักสองสามซี่ก็ถูกพ่นออกมาจากปากของเขา ในขณะนี้ในที่สุดเสียงนกหวีดก็ดังขึ้นในระยะไกล ทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่หมาย พวกเขาเห็นเลือดกระจายเต็มพื้น ซากสัตว์และเด็กสองคนที่นอนหมดสติอยู่บนพื้น พวกเขาเปลี่ยนสีหน้า คุณทำอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นที่นี่ หลังจากที่ตำรวจท้องที่มาถึง และควบคุมตัวพ่อแม่ แม่มดและผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ เด็กทั้งสองก็ถูกส่งตัวส่งโรงพยาบาลเช่นกัน กู่จือซางไม่ได้ไปที่สถานีตำรวจทันที แต่ติดตามเกอเหลียวชาน เพื่อหาที่พักบริเวณใกล้เคียงเพื่อล้างเลือดบนร่างกายของเธอ ขณะที่เธอกำลังเช็ดผมยาวของเธอ ก็มีเสียงเคาะประตูห้องจากด้านนอก หลังจากเปิดประตู เกอเหลียวชานถือชุดเครื่องแต่งกายของชนเผ่าที่สะอาดและพูดว่า ซางซางคุณควรสวมชุดนี้ก่อน ดีเลย เมื่อกู่จือซางเปลี่ยนเสื้อผ้าและกำลังจะกลับไปที่สถานีตำรวจท้องที่ เกอเหลียวชานที่เห็นเธอออกมาจากห้องก็ประหลาดใจและถอนหายใจ ซางซางผิวของคุณสวยและรูปร่างดีมาก ถ้าคุณอยู่ในหมู่บ้านแมว คุณจะเป็นผู้หญิงที่หนุ่มๆชื่นชมมากที่สุดอย่างแน่นอน กู่จือซางยิ้มเล็กน้อย ไปกันเถอะ เมื่อพวกเขามาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง พวกเขาสามารถมองผ่านกระจกได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในห้อง กำลังสอบสวนคู่สามีภรรยาวัยกลางคน ความคิดและพฤติกรรมของคุณอันตรายมาก นี่มันคืออาชญากรรมหรือการฆาตกรรม หลังจากเหตุการณ์นี้ คุณจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอน ทั้งคู่ยังคงทะเลาะกับตำรวจ เราจ่ายเงินไปแล้ว และทั้งสองครอบครัวก็ตกลงที่จะขายเด็ก นี่คือการค้ามนุษย์ คุณไม่ต้องโต้เถียง นอกจากนี้คุณไปรวมพลที่ริมทะเลสาบเพื่อทำพิธีสังเวย และขัดขวางตำรวจ นี่เป็นการกระทำที่ร้ายแรงมาก เราเข้าใจความรู้สึกของคุณ แต่นี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวสำหรับอาชญากรรมของคุณ หลังจากมองไม่กี่ครั้งกู่จือซางก็มองไปทางอื่นและพูดว่า เด็กสองคนนั้นถูกซื้อมาเพื่อเป็นเครื่องสังเวยหรือ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ข้างหลังพยักหน้าและพูดว่า ถูกต้องทั้งคู่ใช้เงินรวมกันมากกว่าสองแสนหยวน เป็นเรื่องแปลกที่ไม่ใช่แค่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ แต่อีกสี่คนก็ไม่มีญาติเกิดอุบัติเหตุใดๆและไม่มีใครจมน้ำก็ร่วมด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่า หลังจากสอบสวนแล้ว มีพวกเขาสองคนไม่ได้มาจากเมืองนี้ด้วยซ้ำ พวกเขามีทะเบียนในเมืองใกล้ๆเมืองนี้ ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ แต่พวกเขาทั้งสี่คนต่างบริจาคเงินห้าหมื่นหยวนเพื่อซื้อลูกสองคน เราสอบสวนพวกเขาอยู่นาน คนเหล่านี้บอกเพียงว่าพวกเขาสนับสนุนกิจกรรมการบูชายัญและไม่มีความหมายอื่น และบางคนกล่าวว่าพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่มดและคนอื่นๆกำลังหาเงินเพื่อซื้อและขายเด็กๆ กู่จือซางพยักหน้าและพูดว่า ฉันขอพบพวกเขาได้ไหม ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจพยักหน้า อย่างไรก็ตามยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่ออาชญากรรมของพวกเขา เราสงสัยว่าอาจมีความลับอื่นอยู่เบื้องหลัง เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาสมรู้ร่วมคิดในการสารภาพ เรากักตัวบุคคลทั้งสี่นี้แยกกัน กู่จือซาง ไม่เป็นไรฉันแค่ขอมองหน้าพวกเขา ไม่ต้องสื่อสารกับพวกเขา ตกลงคุณกู่มากับผม เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกู่จือซางมาถึงประตูที่คนทั้งสี่ถูกควบคุมตัว โดยยืนมองดูคนข้างในอย่างเงียบๆ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหลังเธอต้องประหลาดใจ ที่พบว่าไม่มีใครในสี่คนในห้องสังเกตเห็นเธอที่ดูอยู่ คุณต้องรู้ว่าหน้าต่างห้องนั้นโปร่งใส ถ้ามีคนมองเข้ามาทางหน้าต่าง คนข้างในควรจะมองเห็นและรับรู้ได้ หลังจากดูสามคนแรก กู่จือซางก็ครุ่นคิดและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ข้างหลัง เธอหยุดที่ประตูห้องของบุคคลที่สี่ที่ซื้อเด็กเป็นเครื่องสังเวย แล้วผลักประตูแล้วเข้าไป ในห้องเป็นผู้หญิงคนเดียวในบรรดาผู้เข้าร่วมสี่คน เดิมทีเธออยู่ในห้องกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างและกลัวเล็กน้อย แต่เมื่อเธอได้ยินเสียงเคลื่อนไหวที่ประตูก็เงยหน้าขึ้น และเธอก็ดูเครียดทันทีที่เห็นกู่จือซาง ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทะเลสาบ สาวน้อยน่ารักคนนี้สามารถเตะกล่องไม้ขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย และมีความสามารถในการทำให้ปากและแก้มของผู้คนบวมได้เอง เธอระแวดระวังและกลัวเล็กน้อย เมื่อเธอพบกู่จือซางกำลังมองมา เธอยังคงหายใจถี่และรู้สึกตื่นตระหนกเมื่อถูกมองผ่าน ผู้หญิงคนนั้นพูดอย่างรวดเร็ว ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาซื้อเด็กด้วย ฉันแค่ไม่อยากให้คนในเมืองเดียวกันถูกสาปแช่งจากเทพเจ้าแห่งแม่น้ำ พ่อของฉันเป็นชาวประมง ฉันทำเพื่อครอบครัวด้วย เธอเดินหลบไป แต่พบว่าการแสดงออกของกู่จือซางยังคงไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง กู่จือซางก็พูดขึ้นหลังจากเข้าประตูมาสักพัก ฉันเชื่อสิ่งที่คุณพูด จากหน้าตาของคุณ แม่ของคุณเสียชีวิตเมื่อคุณยังเด็กมาก และคุณถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อของคุณ คุณเป็นคนท้องถิ่น ครอบครัวของคุณเคยทำธุรกิจและตกต่ำเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา พ่อของคุณก็รับจ้างจับปูปลาและเริ่มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ถ้าคุณเป็นคนกตัญญูและใจดีจริงๆ เป็นห่วงคนในเมืองเดียวกัน แล้วทำไมคุณถึงหนีออกไปในตอนนั้น เมื่อกู่จือซางบอกข้อมูลครอบครัวของเธอทีละนิด การแสดงออกของผู้หญิงก็ตื่นตระหนก เธอได้แต่ปลอบตัวเองอยู่ในใจ เธอเป็นคนเมืองนี้ มันง่ายที่ตำรวจจะสืบข้อมูลส่วนตัวของเธอ เธอจะรอดตัวเพราะคำพูดเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน แต่เมื่อเธอได้ยินคำพูดสุดท้ายของกู่จือซาง การแสดงออกที่ถูกบังคับของเธอก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ ผู้หญิงพูดตะกุกตะกักและส่ายหัว ฉันฉันไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไร อย่าคิดว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และคุณสามารถพูดเรื่องไร้สาระได้ ฉัน ฉันบอกว่าฉันไม่รู้อะไร ฉันต้องการทนาย กู่จือซางมองเธอด้วยท่าทางไม่แยแส ได้สิ น้ำเสียงของเธอเบาและเธอพูดต่อ คุณเกิดที่เมืองนี้ปีนี้คุณอายุสามสิบห้าปี เมื่อคุณอายุสิบเอ็ดขวบ คุณประสบกับภัยพิบัติเกี่ยวกับน้ำ กู่จือซางหยุดชั่วครู่หนึ่ง แต่คุณโชคดีคุณรอดชีวิตมาได้ คุณได้พบกับคนที่ช่วยชีวิตคุณ เสียงกรีดร้องดังออกมาจากลำคอของผู้หญิงคนนั้น เธอส่ายหัวเห็นได้ชัดว่าไม่เต็มใจที่จะได้ยินคำเหล่านี้ เรื่องนี้เธอรู้ได้อย่างไร นั่นเป็นสิ่งที่เธอไม่อยากนึกถึงในชีวิตของเธอ และเธอยังคงเสียใจกับสิ่งที่ทำไปในตอนนั้น แม้ว่าเธอไม่ต้องการฟัง กู่จือซางยังพูดต่อ แม้ปีนั้นคุณรอดชีวิตจากน้ำมาได้อย่างหวุดหวิด เหตุการณ์นี้กลับเป็นเงาฝังแน่นในใจ ตั้งแต่นั้นมาคุณเริ่มกลัวน้ำมากขึ้น เมื่อรู้ว่าพ่อคุณเปลี่ยนมาทำประมง คุณยิ่งต่อต้านเรื่องนี้มากขึ้นไปอีก อะไรคือสิ่งที่คุณกลัว มีอะไรอยู่ในทะเลสาบเทพเจ้าหรือ ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือฉันไม่เห็นร่องรอยของบุคคลที่ช่วยคุณ เขาหายไปจากเส้นทางชีวิตของคุณ และการดำรงอยู่ของเขาก็หายไปไร้ร่องรอย ฉันไม่สามารถนึกถึงคำอธิบายที่น่าเชื่อถือใดๆไปมากกว่าว่า เขาตายแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่นอกบ้านสามารถได้ยินเสียงกรีดร้องภายใน ที่เต็มไปด้วยการต่อต้านและความตื่นตระหนก พวกเขามองหน้ากันโดยคิดว่า กู่จือซางคงจะไม่ใช้วิธีการที่ไม่เหมาะสมกับบุคคลนั้นใช่ไหม เจ้าหน้าที่ตำรวจลังเลว่าจะให้พอแค่นี้ดีหรือไม่ และเรียกกูจือซางออกมาจากห้อง แต่เกอเหลียวชานที่กอดอกอยู่ส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่า อย่ากังวล ซางซางไม่จำเป็นต้องใช้วิธีที่ต่ำช้าในการขู่กรรโชกให้สารภาพด้วยการทรมาน หากเธอต้องการทราบข้อมูลใดๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สบายใจ จึงเดินไปที่หน้าต่างและมองเข้าไปข้างใน เขาเห็นผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ที่โต๊ะด้านในห้อง โดยมีระยะห่างระหว่างพวกเธอมากพอควร เป็นเพียงว่าหญิงผู้ต้องสงสัยเอาแต่จับหัวและส่ายหน้าไปมาด้วยเหตุผลบางอย่าง กู่จือซางเฝ้าดูอย่างเงียบๆ และได้ยินเพียงผู้หญิงคนนั้นพึมพำกับตัวเองทั้งน้ำตา มันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น เธอรีตาลงเล็กน้อยและน้ำเสียงของเธอก็หนักแน่น ดังนั้นสถานที่ที่คุณเกือบจมอยู่ในน้ำคือในทะเลสาบเทพเจ้า เพราะคุณได้รับการช่วยเหลือจากคนในตอนนั้น และเธอเสียชีวิตโดยพยายามช่วยคุณ น่าเสียดาย คุณไม่ยอมพูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ กู่จือซางโน้มตัวเล็กน้อยน้ำเสียงของเธอหนักแน่น คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในทะเลสาบเชนตั้งแต่ต้นจนจบ และคุณรู้ด้วยว่าพวกเขาซื้อและขายเด็กเป็นเครื่องสังเวย คุณต้องการสังเวย เทพเจ้าแห่งแม่น้ำ จริงหรือ เจ้ารู้สึกกลัวและรู้สึกผิดบ้างหรือไม่